อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะสุทินนัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโห
อิมานิ
ตุ อิมา
มะยังพันเต
มะยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยา
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอ โนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
มหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนา
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ไทยทานทั้งหลายเหล่านี้
ทานทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ไทยทานทั้งหลายเหล่านี้
ไทยทานทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่ออุทิศ
เพื่ออุทิศ
ให้ให้แก่ใครบอกชื่อไป บอกชื่อนามสกุลปู่ย่าตาตาตายายเราบอกชื่อไป ให้ใครบ้างอุทิศให้เลย ขอจงได้รับ อนุโมทนา ในส่วนบุญนี้ เมื่อรับแล้ว จงได้โปรด ยกโทษโปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายด้วยเถิด เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเถิด สาธุ ยกถวายพร้อมกันสาธุ ยกสาธุพร้อมกันดังๆสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ ต่อไปโยมกรวดน้ำเด้อกรวดน้ำกรวดน้ำใส่ที่ถาดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง พระยะถาโยมก็กรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรน